จูม็อกบับข้าวปั้นเกาหลี ห้า นาทีได้กิน เกาหลีทิพย์ต้องมานะคะ ง่ายมากเมนูนี้ใครๆก็ทำได้แน่นอนจ้าเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ใส่ข้าวญี่ปุ่น ทูน่า ไข่กุ้ง โชยุ น้ำมันงา สาหร่าย แล้วก็มายองเนสค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขยำขยำให้เข้ากันทั่วเลยพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดตามชอบเลยค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปเกาหลีทิพย์กับแป้งก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ